เหยื่อที่โดนแผ่นปูนร่วงใส่ที่ถนนพระรามสองวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสียชีวิตแล้วค่ะ จากกรณีที่มีแผ่นปูนที่สะพานต่างระดับถนนพระรามสองร่วงใส่รถ และส่งผลให้ผู้ที่ขับรถมาอย่างคุณอำนาจอายุ สี่สิบห้า ปีเนี่ยนะคะ ได้รับบาดเจ็บ ปรากฏว่าวันนี้เวลา สามทุ่มสี่นาทีค่ะ สสสมุทรสาคร พรรคประชาชนก็ได้โพสต์อัปเดตนะคะ บอกว่าข่าวเศร้าที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น ทางน้องชายของพี่อำนาจโทรมาแจ้งข่าวว่าพี่อำนาจเสียชีวิตแล้ว ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งครับ น้องชายของคุณอำนาจก็ยืนยันค่ะว่าพี่ชายเสียชีวิตเมื่อตอนสองทุ่มครึ่ง สาเหตุของการเสียชีวิตคือตับฉีก เลือดออกในช่องท้อง หลังจากที่ผ่าตัดรอบที่สอง เลือดก็ไหลไม่หยุดค่ะ ซึ่งวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ครอบครัวก็จะไปรับร่างแล้วก็เดี๋ยวจะประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เราก็ไม่อยากจะบอกนะคะว่าเรื่องนี้ควรจะถอดบทเรียนเพราะไม่รู้ว่าจะถอดยังไงแล้วเหมือนกัน แล้วในขณะเดียวกันในฐานะของคนที่จะต้องใช้รถใช้ถนนในเส้นทางนั้น ก็ไม่รู้จะป้องกันตัวเองยังไงอะค่ะ ส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่ต้องใช้ชีวิตกับถนนเส้นนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของคุณอำนาจด้วยนะคะ